หม่อมหมู-แดก-เที่ยว ให้เสียงนรกโดยราชาโปรผู้น่ารัก ตอนพากิ๊กแดกคาเฟ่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  พบกับหับ 39 นวมินทร์ 36 หรือ search หา Google กันเอาเองนะ ตรงนี้ว่าอยู่ตรงไหน ทำได้แค่คลิป แต่นอกนั้นกูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะคาเฟ่เปิดใหม่ แถวแถวนวมินทร์ 36 34 อะไรประมาณนี้นะ นี่โซนคาเฟ่ ด้านนอกก็จะมีทั้งโซนติ่มซำลูกชิ้นปลา แต่เราเลือกที่จะมานั่งแดก ในคาเฟ่นะ ลองดูซิว่าตกแต่งเป็นยังไงบ้าง คาเฟ่เปิดใหม่กิ๊กๆเลย มาดูที่อะไรเนี่ย ชีตงานหรือยังไงนะ ทำไมเมนูประหลาดเช่นนี้ เหมือนก็จะส่งรายงานอาจารย์หรือยังไงนะนี่ ปริ้นสีมาให้แล้วก็เปิดเหมือนชีต ส่งการบ้านอาจารย์หรือยังไง เมนูอาหารนะป่าแซวหน่อย ก็เมนูอาหารหลากหลายนะก็ลองไปเลือกหรือว่าลองเข้าไม่รู้เขามีเพจหรือมีเฟซหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็เป็นร้านเปิดใหม่ นี่ให้ดูบรรยากาศภายใน พวกไอติม อีนางสารแหนหรือนางสารเลของเราก็ไป ทำเป็นสารแหนถามนู่นถามนี่นะ คุยไม่รู้เรื่องเอางั้นเถอะจนพนักงานบอกว่าพี่ถามเยอะแต่ไม่แดกสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยนี่ ทั้งขนมปัง ไอศครีมขนมปัง เขาเรียกอะไรวะไอ อะไรแหละเรียกแม่งขนมปังเลยแหละนะน้ำเปล่า เค้กเคิร์กตามสไตล์คาเฟ่ทั่วไปนั่นเอง นะเมนูก็เลือกเอาได้ทั้งเครื่องดื่ม นี่อะไรวะเนี่ยเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะอ่านไม่ค่อยออก ดูกันเอาเองเดี๋ยวดูภาพเอาแล้วกันนะสั่งไม่ได้อ่านไม่ออกก็ชี้รูปให้พนักงานแค่นั้นเองมีทั้งกาแฟเครื่องดื่ม แล้วก็ของเมา เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะอันนี้ ห้ามเด็ก ต่ำกว่านี่อีหานี่ พาเดินไปโซนอันตราย นะอะไรองุ่นดำหรือยังไงนี่เปิดตัวโอ้โหกิ๊กใหม่นะอันนี้ วันนี้มากับกิ๊กใหม่ อันนี้ทำ bye bye อีหา ห้ามพากว่าเป็นผัวใหม่นะเพราะว่า เมียมันอาจจะเห็นได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปแซวเฉยๆนะใช้คำว่ากิ๊กแน่นอนอีนางสารเลวของเราก็ให้ดูความหมายของคำว่ากิ๊กแล้วก็คืออาจจะมีเพศสัมพันธ์กันได้หรือไม่มีก็ได้นะกิ๊กของมันนะก็ใช้ตามคำของมันแล้วกันนะ ไม่ว่ามันจะได้เสียเป็นเมียผัวกันหรือไม่ได้เสียก็เรียกว่ากิ๊กได้นะอันนี้นิยามของมันนะ ก็แปลกๆลองใช้ตามคำมาหน่อยแล้วกันนี่บรรยากาศหน้าร้านโซนหน้าร้านตกแต่งยังไงดูกันเอาเอง เมนูอาหาร นี่ข้าวหนึ่งชาม <laughs> โอ้ อีห่าถ่ายกับหินปูนหรือยังไงเนี่ยต้องถ่ายติดโลโก้นะแล้วก็ยืนนิ่ง กลายเป็นสากกระเบือหรือตอไม้นั่นเองนะในการโพสท่า เข้ามาข้างในหน่อยเนื่องจากข้างนอกก็ร้อนแล้วก็ย้ายโต๊ะ นะเพราะว่ามุมนู้นรู้สึกแสงไม่ค่อยได้ไม่สวยนี่ต้องมามีแจกันหน่อยๆมีต้นไม้นิดๆนี่นั่งแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากโบกไม้โบกมือแล้วก็ทำฟันยื่น มาโซนด้านนอกอีกฝั่งหนึ่ง ที่อยู่โซนด้านในแต่มีด้านนอกด้วยนะตรงนี้เข้ามาในร้านแล้วก็เปิดประตูออกมาตรงนี้นี่ ก็จะมีมุม ถ่ายได้ตรงนี้อีกนิดนึง นะ อาจจะไม่ค่อย ฮาลูฮาลาสวยเหมือนคาเฟ่อื่นหรือเปล่าแต่ก็มีบรรยากาศให้ถ่ายได้มีสระน้ำสำหรับบ่อปลาหรือยังไง ดูเอาเอง บ่อปลา แล้วก็เซลฟี่กับเก้าอี้ เนี่ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนั่งเก้าอี้กูบอกให้ยืนขึ้นมาทำนู่นทำนี่อะไรให้มันดูแล้วก็จะนั่งอ่ะจะนั่งอ่ะก็นั่งไปแล้วยังไงต่อพี่ยิ้มอ่ะ ไปตัดไปที่โซนแดกเลยแล้วกันนี่ งทุบซอสมะเขือเทศไม่ออกหรือยังไงซอสพริกเขย่าแล้วเขย่าอีกสั่งมา2เมนู ดูเองแล้วกันเส้นกับอะไรเนี่ยฮอทดอกเหรอแล้วก็กะเพรา2ใบ นี่อีหานี่กลัวจะแดกไม่ทัน ต้องรีบชิงแดกก่อน เดี๋ยวพอแดกไปเสร็จถ้ามันไม่แดกเดี๋ยวจะได้แย่งมันแดกได้ด้วยแย่งของกิ๊กแดกได้ด้วยนี่พามา ไม่รู้ใครจ่ายใครเลี้ยงใครนะดูกันเอาเองนี่ออกแล้ว เทออกมาปุ๊บเมนูนี่ เปิดตัวโฉมใหม่กิ๊ก แล้วก็อะไรเนี่ย มาส่องก็มาเส้น ระยงระยางระยะ เมนู2อย่างก็ได้เป็นคลิปแล้วนะนี่ เส้นกับเนื้อ ก็แดกยัดหาเข้าไปแค่นี้เอง นะชีวิตคนเราก็กินปี้ขี้นอน ส่วนผัวมันเอ้ยกิ๊กมันก็ไม่ยอมแดกสักทีนะเลยต้องให้ อีนางสารเลของเรานั้น แดกให้ดูก่อน ประดิษฐ์ประดอยเพราะว่าค่อนข้างจะแพง2อย่างล่อไป1,000 กว่า <laughs> เหี้ย <laughs> กูแดกข้าววัดอยู่บ้านดีกว่า <laughs> อันนี้แซวเล่นนิดนึงนะก็ดูเขากินเขายังมีความสุขของเขานะก็ปล่อยเข้าไปนะนี่อันนี้ ไม่ใส่ซอสไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยนะแดกแล้วก็พันเส้นนะสองจานกูก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรกูก็พากได้แค่นี้แหละ นะมันก็ยัดหาเข้าไป ส่วนกิ๊กของเขาก็เนี่ยเทไป ไม่กล้าออกสื่อนะออกไปเลยไม่มีปัญหานะเราบอกแล้วว่าเป็นแค่กิ๊กกันไม่ได้เสียเป็นเมียผัวกันนะเผื่อเมียมาเห็นคลิปนี้ก็จะได้บอกว่าเอ้ยไปกินกันสองคนเฉยๆไม่มีอะไรกันก็บอกเขาสิ ใช่ไหมนี่ กินไปก็มีความสุขไปนะสำหรับคู่ กิ๊ก ข้าวใหม่ปลามันอันนี้ แดกยัดหาเข้าไป ส่วนกิ๊กรู้สึกจะแดกไม่ทันนะเนี่ยแดกไม่ทันแต่ว่าหรืออายกล้องไม่รู้นะนั่งเล่น ROV ก่อน คงจะเสร็จอีหานี่หมดแหละดูแล้วนะนี่ สับจานแล้วเห็นไหม เนื่องจากว่า แดกเส้นไปแล้วไม่ยอมแดกนั่งกด ROV นี่ส่วนที่มันขี้ปากของมันนั้นก็ให้กิ๊กของมันแดกต่อสลับจานกันกิ๊กบอกกูไม่แดกหรอกขี้ปากมึงนี่อ่านมองค้อนด้วยไอ้เหี้ย <laughs> กูจะแดกลงไม่ได้ขี้ปากมันนะขี้ปากอีดังสารเลวนะเป็นกูกูก็ไม่แดกของมันแน่นอนนะดิเพราะว่าอยู่ใกล้มันนั้นกลิ่นตัวกลิ่นปากนั้นเหม็นไปหมดเลยนะ ด้วยหัวที่โตแล้วก็ฟันที่ยืดของมันกลิ่นตัวนั้นเหม็นแล้วก็แรงมากๆนี่ เพราะของที่มันแดกไปนั้นไม่ย่อย คือกลืนเลยทั้งชีวิต ตัดไปตัดมา ไอ้กิ๊กก็แดกเสร็จแล้วดิเล่น ROV เสร็จตัดตอนจบได้แล้วกูก็จบแบบงงๆนี่แหละนะอย่าลืมกดติดตามด้วยแหละถ้าชอบคลิปนี้ ไปละอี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 